สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในกลางเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่20พฤศจิกายนวันที่20พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อทุกคนที่แอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่12ของปีหรือเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วครับEP นี้เป็น EP ที่2แล้วนะครับใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกย้อนกลับไปฟัง EP แรกได้นะครับจะได้ครบถ้วนทั้ง6เรื่องราวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้เนาะ เดือนที่แล้ว3ดวงเดือนไม่ใช่ขอโทษคลิปที่แล้ว3ดวงคลิปนี้อีก3ดวงรวมกันเป็น6ดวงนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาว ศุกร์ไล่ตามลำดับเพราะดาวประจำตัวจะย้ายราศีดวงสุดท้ายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสลับหัวสลับหางมันจะลืมนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดวงแรกนะครับใน EP นี้นะครับ EP ที่2ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่22ธันวาคม68เสิร์ชดาวศุกร์ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูภพเรือนพันธุซึ่งดาวศุกร์เนี่ยออกจากตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนาะเข้าสู่ตำแหน่ง เกณฑ์ลัคนานะครับได้ตำแหน่งมหาจักรดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยมันแปลกประหลาดนะ ตอนจริงเราได้ยินเขาว่ามหาจักรดาวมหาจักรเป็นดาวที่ดีแต่มันแค่เหนื่อยใช่ไหมครับในการวิ่งเต้นแต่ดาวศุกร์เป็นมหาจักรกับเสียครับความจริงดาวมหาจักรจะมีเสียอยู่ คือดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยนะครับดาว อาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงการหยิ่งพยองด้วยความที่ฝ่าฟันลำบากเพียงลำพังนะครับก็คือคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับไม่ใช่ลัคนานะเกิดราศีกรกฎก็คือคนที่มีเกิดในเดือนกันกรกฎาโดยประมาณนะครับแล้วก็ดาวดวงที่2คือดาวศุกร์เป็นมหาจักรดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยเขาเรียกว่า จ่ายไม่ควรจ่าย ขาดตกหล่นหายนะครับหมายความว่าเป็นคนที่จัดสรรด้านการเงินไม่เก่งไม่ดีแต่ก็มักจะต้องไปยุ่งกับเกี่ยวกับเงินเข้าใจไหมครับ มันแปลกประหลาดเหมือนกับสิ่งที่ไม่ชอบแต่ต้องได้ไปทำทำนองนั้นเลยคือหมายความว่าเราไม่เก่งเรื่องตัวเลขเราไม่เก่งเรื่องการเงินแต่เรากลับดันได้ไปทำต้องทำเกี่ยวข้องกับการเงินไม่ได้หมายถึงไปทำการเงินแต่ทำเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับทำให้เราอาจจะต้องมีปัญหาเรื่องของขาดตกหล่นหายการเขาเรียกอะไรสูญหายของการเงินอะไรแบบเนี้ยของเงินไปได้ก็ระมัดระวังเรื่องของการ ใช้ตังค์หรือการ หารายได้มาก็ต้องเขาเรียกว่าทำบันทึกทำ รายรับรายจ่ายทำ money management ดีๆแล้วกันนะครับไปเรียนเพิ่มเติมไป take course เพิ่มเติมไม่ได้หมายถึงให้ไปเรียนมหาลัยเนาะไป take course เพิ่มเติมเรื่องของการจัดสรรด้านการเงินก็จะปลอดภัยมากขึ้นครับโอเคทีนี้ดาวศุกร์เนี่ย ไปเกาะกลุ่มกับดาวอาทิตย์อังคารที่เราพูดแต่เดือนคลิปที่แล้วก็คือเกณฑ์อุบัติเหตุถูกไหมครับอยู่ในเรือนพันธุซึ่งหมายถึงรถด้วยดังนั้นคนราศีกันย์ต้องพึงระวังเรื่องของการขับรถเป็นพิเศษนะครับ คนราศีกันย์ดูน้อยลงมากเลยในเดือนในคลิปที่แล้วเพราะอาจจะคิดว่าคิดเองนะว่าอาจจะเพราะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรือเปล่าหลายคนเลยไม่อยากฟัง คือก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็เข้าใจได้ถ้าเป็นผมบางทีถ้ามันเซนซิทีฟมากก็ไม่ค่อยอยากฟังหรอกแต่ ถ้าเผื่อมันยังไม่เกิดก็น่าจะฟังเอาไว้เพราะว่า ถ้าเผื่อมันเจ็บมามัน เขาเรียกอะไรมันสูญเสียมากกว่าเข้าใจป่ะครับสูญเสียมากกว่าที่ผมพูดเลย ผมพูดอีกผมพูดอาจจะยังไม่เกิด อาจจะไม่เกิดก็ได้ในบางคน แต่ถ้ามันเจอแล้วอ่ะ มันเจ็บแล้วมันเดือดร้อนแล้ว มันเสียหายแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแยกให้ออกเนาะว่าคือเข้าใจอยู่ว่า panic หลายคนเป็น panic ผมก็เป็นคน panic คนหนึ่งหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบตีตนไปก่อนไข้อ่ะ สักนิดนึงไม่ได้เยอะมากแต่ก็เป็น แม่ผมก็เป็นเยอะมากด้วยแม่ คือต้องระวังว่าอะไรที่มันแบบ ลบมากๆอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะ กลัวใช่ไหมครับไม่กล้าเผชิญหน้าดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังในจุดนี้แต่เรื่องบางเรื่องถ้ามัน สูญเสียไปแล้วมันก็อาจจะไม่สามารถกลับคืนมาได้ก็ปรับเข้าในว่าชั่งใจดูแล้วกันนะแล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดมากเพราะมันยังไม่เกิดนะครับแค่รอบคอบแค่ระวัง ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเกิดหรือยังนะผมก็ลืมไปเมื่อเดือนที่แล้วอะเราพยากรณ์ไป แต่ว่าผมก็ยังปกติไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยแต่ผมแค่ มีสติในการขับรถตลอดอยู่แล้ว หมายถึงว่าผมนั่งไปกับพี่ พี่ผมก็มีสติอยู่แล้วผมว่าเอ้าไฟมันส้มอยู่ก็ไปได้เลย พี่ผมก็จะรอไม่คือจะไม่ค่อยไป แบบกลัวมันจะเกิดอุบัติเหตุง่ายก็เลยไม่ไปก็เลยแบบว่าจะรอแต่ไฟส้มหมายถึงว่ารอแต่ไฟเขียวแต่ไฟส้มเนี่ยก็จะ ถ้ามันพึ่งส้มก็จะไปแต่ถ้าเผื่อมันแบบส้มสักพักแล้วอ่ะมันจะแดงแล้วอ่ะมันจะไปแดงกลางทางอย่างเงี้ยพี่ผมก็จะหยุดไม่ไปอย่างเงี้ยครับอะไรแบบนี้คือเป็นคนรอบคอบอยู่แล้วยังไงก็อย่างเงี้ยก็คือโอเคเราในเมื่อเราเป็นคนรอบคอบอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วอะมันก็ไม่ต้องน่าห่วงมาก คือเข้าใจอยู่ว่าห่วงแต่ไม่ต้องห่วงมากเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดหรือไม่ดังนั้นเนี่ยเราวิตกเกินกว่าเหตุมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะเราแค่ทำให้ดีที่สุดในเมื่อเราเลือกเกิดไม่ได้เหมือนดวงชะตาที่บอกว่าจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุมันเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้คือเลือกที่จะทำให้ไม่ประมาทนะครับ ก็ได้ก็พอแล้วนะครับนอกนั้นมันจะเกิดไม่เกิดยังไงเราห้ามมันไม่ได้แล้วครับเนาะ ถ้ามันจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ถ้ามันไม่เกิดก็คือไม่เกิดนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความคิดสติรวมถึงดวงพื้นดวงของเราเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยสติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันความรู้การรับรู้การขับรถทุกคนไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ย อุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดขึ้นกับใครมันบอกไม่ได้เลยนะครับต่อให้รู้ดวงแต่การกระทำคุณเสี่ยงอ่ะมันก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าแบบในดวงชะตาบอกว่าโอ้ยคุณปลอดภัยแน่นอนแต่ถ้าคุณขับความเสี่ยงอย่างเงี้ยมันก็ขับรถเสี่ยงอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์จะเป็นไปได้อยู่บ้างตามหลักสถิติ ถูกไหมครับไม่ใช่หลักโหราศาสตร์แต่หลักสถิติมันก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้เพราะคุณประมาทนั่นเองด้วยความขับรถที่ร้อนแรงเร็วนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยมาบรรเทา ให้เรื่องเนี่ยเบาลง1คือดาวอังคารกับดาวศุกร์ได้คู่มิตรอีกละอาทิตย์เล็งพฤหัสได้คู่มิตรใหญ่ดาวอังคารกับดาวศุกร์ก็จะได้คู่มิตรอีกแล้วแต่พฤหัสบดีมาวันที่23นะจ๊ะ นี่16ถึง22เอาถึง21แล้วกัน22ดีขึ้นเพราะดาวศุกร์เข้ามาแล้วแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเข้ามาเล็งอีกทีก็ถือว่า วันที่22เป็นต้นไปถึงจะปลอดภัยมากขึ้นแต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างเล็กๆน้อยๆอยู่ดี มันก็ยังต้องเกิดอยู่ดีเพราะมันอยู่ในเรือนตำแหน่งของพันธุเพราะว่ารถน่ะอยู่บนถนนนะครับมันก็คือความเสี่ยงอยู่แล้วทุกคนต้องเข้าใจว่าถ้าเราขับรถออกจากบ้าน ออกจากสตาร์ทจุดสตาร์ทอ่ะมันก็คือความเสี่ยงทั้งหมดแล้วบางคนเนี่ยถอยหลังออกจากบ้านเนี่ยก็ไปชนนู่นชนนี่ได้แล้วอย่าว่าแต่มีคู่กรณีเลย มันมีคู่กรณีกับไอ้เสาไฟฟ้าบ้านหน้าบ้านไอ้ เขาเรียกอะไรอ่ะ รถ ไป ชนกับข้างหลังอ่ะชนกับรั้วบ้านเอ่ย ไปเฉียดกันนู่นเอ่ยนี่เอ่ยเนี่ยสารพัดถูกไหมก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แล้วดังนั้นเนี่ยมันไม่ต้องมีคู่กรณีก็ยังได้เลยดังนั้นเนี่ยการขับรถเป็นอะไรที่เราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราเข้าไปในรถแล้วอ่ะมีสิทธิ์เสี่ยงได้หมดถ้ารถออกหมายถึงเคลื่อนตัวถ้ารถจอดอยู่เฉยๆไม่เป็นไรแต่ถ้ารถเคลื่อนตัวออกไปอ่ะมีความเสี่ยงแล้วอ่ะที่มันจะเกิดอุบัติเหตุถูกป่ะครับอย่าเครียดอย่าคิดมากอย่าเครียดมากแค่ให้ต้องระมัดระวังเป็นนิสัยก็พอแล้วผมบอกเลยนะให้เป็นนิสัยก็ดีเพราะว่าต่อให้ไม่เกิดเกณฑ์อุบัติเหตุแต่เราประมาทอ่ะยังไงก็เกิดขึ้นได้ตามหลักสถิติถูกไหมครับ อีกอย่างหนึ่งไปดูพื้นดวงด้วยว่ามีดาว อาทิตย์อังคาร สัมพันธ์ถึงกันไหมและก็มีอังคารกับเสาร์สัมพันธ์ถึงกันไหมถ้าสัมพันธ์คนเหล่านี้แหละจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจะเจออุบัติเหตุง่ายกว่าชาวบ้านนะครับโอเคทีนี้ ต่อ ดาวศุกร์มาจากเรือนตุลก็คือกระดุมพระการเงินกับสุภะกระดุมพระพันธุดีมากก็หมายความว่าได้เงินจากอสังหาจากครอบครัวจากกงสี สุภะพันธุผู้ใหญ่ให้แปลว่ามีเกณฑ์ คือมีเกณฑ์จะได้เงินจากอสังหา แต่ไม่คือแต่ผมไม่ได้ไม่แต่ก่อนผมจะทายว่ามันจะได้จากการขายที่เนาะแต่ผมจะไม่พูดในลักษณะนี้เพราะว่าการขายที่อะครับ ดาว พันธุมันยังดีอยู่เลยอะ เขาเรียกว่าอะไรดาวพฤหัสบดียังดีอยู่เลยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังขายไม่ได้หรอกครับ ตอนเนี้ยไม่ใช่ช่วงที่จะขายแล้วก็ไม่ได้ช่วงที่จะได้เงินจากอสังหาแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะไปกู้ยืมผ่านมากกว่าแล้วจะไปซื้ออสังหาอันนี้ยังมีเกณฑ์มากกว่าเลยแล้วก็ได้เงินจากกงสีได้เงินจาก ครอบครัวนะครับมีการแบ่งปันอะไรบางอย่างแต่ระวังจะมีการทะเลาะกัน นะครับมีเกณฑ์การทะเลาะกัน ทีนี้ กระดุมพระพันธุสุภาพันธุสุภาพันธุแปลว่าไม่ได้อยู่บ้าน เอาเงินเนี่ย ไปท่องเที่ยว แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ ก็ถือว่าแก้ได้อีกอย่างหนึ่งดีอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เราไม่ทุกข์ไม่เครียดจนเกินไปนะครับแต่ระวังการเดินทางนะ การเดินทางไปที่จะเที่ยวนั่นแหละก็จะมีปัญหาเหมือนกันแต่เบาลงแล้วสำหรับ ดาวศุกร์เข้าไปนะครับดาวศุกร์เข้าไปถือว่าเบาลงแล้ว22ธันวาคมก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้ไม่ต้องกังวลมากแต่ก็แค่อย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับต่อไปดาวดวงที่2ของคลิปนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนแต่ถอยหลังนะจ๊ะวันที่23ธันวาคม68พักดาวพฤหัสบดีถอยหลังจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนกัมมะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเกณฑ์ลัคนาก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะครับและไม่ได้เกาะกลุ่มกับดาวมฤตยูก็ถือว่าดีและยังมาช่วยในเกณฑ์อุบัติเหตุเนี่ยให้เบาลงได้ด้วยแต่ว่าตอนแรกถอยหลังอยู่ก็หมายความว่าการเซ็นสัญญาเกี่ยวข้องหลักทรัพย์ เกี่ยวข้องกับอสังหาทุกอย่าง จะล่าช้านะครับ จะล่าช้าทุกอย่างจะยังไม่เป็นผลในช่วงแรกดังนั้นเนี่ยก็ต้องติดขัดล่าช้ารอคอยไปก่อนแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ได้แน่นอนเพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเกณฑ์ลัคนา แล้วก็ มันมี ดาวมหาจักรเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุด้วย ก็คือดาวศุกร์ก็หมายถึงการวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มาเรื่องแต่มาอาจจะต้องมีการจัดสรรด้านการเงินที่ค่อนข้างจะต้องละเอียดและรอบคอบนิดนึงอาทิตย์อังคารแตกหักหมายถึงเกิดเรื่อง รายรับรายจ่ายแล้วก็เรื่องของ การปะทะกันเรื่องของเขาเรียกว่าครอบครัว หลักทรัพย์แล้วก็เรื่องของ อุบัติเหตุอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้นได้ พูดง่ายว่ามีด้านดีและด้านเสียเป็นทุกขลาภดังนั้นเราต้อง balance ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันได้เพราะถ้าเผื่อเราพลาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอาจจะทำให้เกิดโดมิโนได้นะครับเพราะว่าเรื่องมันชุมนุมกันไงดาวมันชุมนุมกันเรื่องมันก็เลยหลายเรื่องเข้าใจปะครับและยังมีภพวินาศเนี่ยมาทำลายภพเรือนพันธุด้วยดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ที่ดีที่สุดก็การ เดินทางท่องเที่ยวนะครับหลังจากวันที่22เป็นต้นไปนะครับ23ได้ยิ่งดีเพราะว่าจะมีดาวพฤหัสบดีมาคุ้มครองอีกดวงหนึ่งนะครับแต่22ก็พอได้แต่23จะดีกว่าเพราะว่ามีถึง2คู่เลยที่เป็นดาวคู่มิตรคอยช่วยเหลือในเกณฑ์อุบัติเหตุนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีขึ้นมากต่อไปดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนปัตตานีกับเรือนพันธุซึ่งไปอยู่เรือนกัมมะ พันธุกัมมะกับปัตตนิกัมมะเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ความรักที่จะเขาได้อิ่มตัวจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นเรียกว่าจะมีเกณฑ์การแต่งงานได้ในอีกไม่ช้า แต่ถามว่าแต่งตอนนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามีดาวคู่ศัตรูอาทิตย์อังคารอยู่ด้วยกันโอ้แต่งไปสิรับรองว่าหม้อก้นหม้อข้าวอ่ะยังไม่ทันดำเลย ก็เลิกกันซะแล้วนะครับผมพูดเลยนะ ยกเว้นคุณจะไปหาฤกษ์ที่แบบหลบดาวทุกดวงได้คือฤกษ์อ่ะต่อให้ดาวอาทิตย์อังคารกลุ่มกันก็สามารถทำได้แต่ต้องหาฤกษ์ที่ดีและต้องมีฤกษ์ที่ดีจริงๆด้วยไม่ใช่ว่า อาทิตย์อังคารอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ฤกษ์มันไม่มีเลยฤกษ์มันไม่มีดีเลยอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คืออดนะครับไม่สามารถแต่งได้แต่ถ้าเผื่อมันมีอยู่ประมาณสักอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็หาวันหนึ่งเนี่ยสามารถจัดงานแต่งได้นะครับก็ถือว่ายังพอรอดอยู่แต่ต้องไปหาชั้นครูนะครับอย่าไปหาไอ้ฤกษ์99 199นะ ผมว่าถ้า99 199นะครับคุณจัดเองตามฤกษ์สะดวกดีกว่าอย่าไปหาฤกษ์พวกนี้มันไม่มีประโยชน์ ถ้ามันจะถูกเบอร์นี้นะผมว่าเขาเป็นคนดูถูกวิชาตัวเองมากๆเลยรู้ไหมว่าการหาฤกษ์หายากมากแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องชั้นครูด้วยคือพูดง่ายว่าต้องเป็นโหร10 ปีขึ้นไปนะครับขนาดผมใกล้แล้วนะ 7-8 ปีแล้วนะยังไม่กล้าให้เลยครับเพราะว่ามันละเอียดมากแล้วมันก็ต้องหลบดาวทุกดวงได้ด้วยนะครับคือหมายความว่าแต่เป็นเรื่องเดียวนะคือเรื่องแต่งงานเรื่องความรักไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นบางทีเงินคุณอาจจะไม่ดีการงานคุณอาจจะล้มเหลวในวันนั้นแต่ว่าการแต่งงานคุณจะราบรื่นอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันได้แค่เรื่องเดียวไม่มีเลิกครอบจักรวาลนะครับ ก็ไปหาชั้นครูแล้วกัน ไปติดต่อครูดังๆอ่ะได้คือเรื่องพวกนี้ต้องติดต่อครูดังๆแล้วก็เห็นแบบรีวิวดูรีวิวครับอย่าแค่ว่าดังอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ดังแล้วต้องมีรีวิวด้วยว่าดีจริงเพราะฤกษ์พวกนี้มันสำคัญมันไม่เหมือนเป็นการทายดวงนะครับทายดวงไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรถูกไหมเพราะอย่างน้อยก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรแต่ถ้าเผื่อเรา หาฤกษ์ที่ กะว่าจะดีแล้วเสียเงินไปเยอะแล้วสุดท้ายเหมือนโดนหลอกอ่ะก็ไม่ได้อ่ะฤกษ์ที่ดีมันมีปัญหาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรปะถูกไหมครับ ประมาณนั้นนะ ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า ยอมเสียเงินแพงๆหน่อยความรักมีครั้งเดียวอยากได้ความรักดีๆอ่ะก็ลงทุนหน่อยผมว่า 2,000 ยังไม่แพงเลยนะครับคือถ้าเป็นเรื่องแต่งงานอ่ะ 2,000 ยอมเสียเพราะแต่งครั้งเดียวในชีวิตคุณจะแต่ง2ครั้ง3ครั้งเหรอครับ เสียดายอยู่ได้500 600อยู่นั่นน่ะนะครับคือมันไม่ได้ผมว่าไม่ได้ ต้องหลักพันขึ้นถ้าน้อยกว่าพันน่ะอย่าคือ1,000ยังน้อยไปเลยผมว่ามันยังแบบจะเชื่อได้หรือเปล่าถ้าเป็นผมอ่ะถ้าจะแต่งงานอ่ะ 2,000 ผมก็เสีย ไม่แพงไม่แพงถ้าใครคิดว่าแพงไม่ต้องหาครับเอาฤกษ์สะดวกนั่นแหละไม่ต้องหา เสียเวลาครูบาอาจารย์เขานะครับไปถามอ่ะเสียเวลาคือบางทีไปถามมันก็เกิดความคาดหวังไงผมมาโดนประจำไอ้ดูดวงส่วนตัวเนี่ยถามแล้วบางทีก็ไม่เอาอย่างเงี้ยมันรู้สึกเฟลนะครับถึง คือมันสมมติว่าวันนี้ยังไม่มีลูกค้าแล้วคุณมาถามแล้วคุณไม่เอาอย่างเงี้ยมันรู้สึกเฟลนะครับ ทางนั้นที่แทนที่เราจะได้เงินน่ะแต่เรากลับไม่ได้เงินอย่างเงี้ยมันรู้สึกเฟลนะในบางวันน่ะแต่ถ้ามีลูกค้าแล้วโอเคอย่างน้อยยังปล่อยวางว่าได้คนหนึ่งละอีกคนหนึ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยก็ยังพอปล่อยวางได้อะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าจะได้เอาห้าคือต้องหลักพันขึ้นไปอย่างน้อยอ่ะถ้าคุณเตรียมเงินไว้น้อยกว่า1,000อ่ะไม่ต้องหาหรอกครับฤกษ์เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีหรอกคนที่เก่งจริงๆอ่ะเขาไม่เอาหรอกแค่1,000อ่ะเพราะว่า มันหายากจริงๆนะครับอ่ะต่อไป แล้วดูความสำคัญด้วยไม่ใช่ว่าอะไรก็จะเอาถูกหมดเลย ดูดวงอ่ะถูกได้แต่ถ้าจะเอาฤกษ์อ่ะถูกไม่ได้นะถ้าเอาฤกษ์ไม่ดีไปแล้วมันไม่แมทไม่โอเคอ่ะจะทำยังไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย แต่ถ้าใครไม่เชื่อเพราะบางคนบอกว่า โอเค มันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแพงขนาดนั้นไหมอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยคุณคิดว่าคนจะไปหาเอาฤกษ์อ่ะเขาจะได้เงินกี่บาทหมายถึงว่าได้เงินแค่1,000 2,000น่ะเขาจะได้กี่ครั้ง คนจะดูฤกษ์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นคุณต้องเข้าใจด้วยที่พวกคุณเนี่ยบางคนทำงานประจำอ่ะคุณได้เงินทุกเดือนอ่ะ ได้ 2-3 หมื่นอ่ะแล้วคนที่ได้เนี่ยแค่ 2-3 พันแล้วเขาจะปรึกษาน่ะกว่าจะได้คนปรึกษาน่ะ มันกี่วันคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะหลายคนเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองมันแพงมันแพงคือเป็นค่านิยมว่ามันแพงแต่ตามจริงมันไม่ได้แพงพวกคุณเนี่ยได้เงินเนี่ยไม่เห็นมีคนอื่นมาบอกว่าเงินเดือนคุณแพงเนาะ ฉันไม่อยากจ้างคุณเลยถ้ามีคนพูดแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไงเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าไปพูดให้คนอื่นอย่าไปพูดว่าเหมือนผมเนี่ยเอ้ยมันราคาสูงมันแพงมันอะไรเงี้ยคือต้องเข้าใจว่าเขาอะต้อง balance เขาเรียกอะไรอะรายได้รายจ่ายของเขา บางทีเข้าใจว่าอาจจะสูงในบางคนแต่บางคนเงินเดือนเมื่อเทียบคุณอาจจะมีหนี้มีสินเลยทำให้รู้สึกว่ามันแพงแต่จริงมันไม่ได้แพงถ้าเผื่อปกติราคาคือได้เงินเดือน 2-3 หมื่นมันเยอะกว่าพวกหมอดูทั่วไปแล้วดังนั้นเนี่ย คุณต้องเข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้แพง ถ้าเทียบกับ ที่ลูกค้าเขาจะได้ นะครับเพราะลูกค้าเขาไม่ได้มาเยอะขนาดพวกคุณที่ต้องได้อะไรคือแบบ ทำงานทุกเดือนได้เงินเดือนทุกเดือนแต่คนพวกนี้เป็นงานอิสระไม่ได้แปลว่าจะได้เงินทุกวันนะครับต้องเข้าใจด้วยนะ อย่าไปมองผิดนะขาขึ้นก็คือขาขึ้นแต่ขาลงนี่สิโอ้ยลากเลือดนะครับต้องบอกไว้เลย เหมือนเดือนเนี้ยเดือนที่แย่มากเลยนะครับดังนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงขาลงแล้วแถมยังต้องแบบไปเจาะเลือด กินยาไทรอยด์อีกเยอะแยะโอ้ย วุ่นวายเพราะไทรอยด์ขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะว่าเครียดเรื่องเงินนี่แหละเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีกินหรอกแต่แค่ว่ามันแย่ประมาณนั้นเนาะเศรษฐกิจมันไม่ดี อ่ะต่อไปเรามาดูกันต่อ ที่ดาวพุธดวงสุดท้ายดาวประจำตัวเข้าสู่ราศีธนูวันที่26ธันวาคม68ดาวพุธเข้ามาแล้วก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นต้องระมัดระวังเรื่องของครอบครัว แล้วก็โอ้จะ20นาทีละแล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยก็จะ ทำให้มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งแต่ก็จะ มีความขัดแย้งเรื่องของคืออย่าทะเลาะกันในรถอย่าเถียงกันในรถ บอกคนอื่นก็บอกตัวเองด้วยนะคือระวังเนาะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะว่าคนขับอาจจะไม่คอนเซนเทรตเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาระวังตรงจุดนี้ไม่โฟกัสนะครับก็เอาเป็นว่าให้คนขับเขาโฟกัสนิดหนึ่งเนาะแล้วก็เตือนเขาด้วยถ้าเราเป็นไม่ได้เป็นคนขับถ้าเราเป็นคนนั่งเฉยๆเตือนเขาด้วยว่าระวังอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นง่ายในช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะไงก็เอาเป็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เกิดเรื่องของการปะทะแล้วก็รวมถึงอุบัติเหตุขึ้นได้ยังไงก็อย่าประมาทระมัดระวังคำพูดระวังแล้วก็อย่าร้อนแรงเร็วครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ